ยิวหนีตายทิ้งอิสราเอลนับแสน แห่ซื้อที่ดินปักหลักย้ายประเทศ ไซปรัสไม่ทน ผุดกระแสต้านทั่วเกาะ วันที่ 7 กรกฎาคม 2568 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร Flash bigwar เริ่มแล้วนะคะความไม่พอใจ ต่อพฤติกรรมลุกล้ำแทรกซึมของคนอิสราเอลที่อพยพหนีตายจากสงครามยืดเยื้อในกาซาและแนวโน้มศึกใหม่ที่จะใหญ่และวินาศสันตโรหนักกว่าเดิมมาแน่นอน โดยอิสราเอลและสหรัฐเพื่อจะเตรียมกดปุ่มกับอิหร่าน บรรดาเศรษฐีของอิสราเอลนะเผ่นไปแล้วพร้อมหอบเงินไปด้วย ตั้งแต่ไตรมาสแรกของปีนี้แล้วค่ะ ข้อมูลตอนปลายปี 2024 นะคะ ที่ RT World รายงานเปิดเผยว่าชาวอิสราเอลกว่า 550,000 คนหนีออกจากประเทศไปแล้ว ท่ามกลางสงครามยืดเยื้อในฉนวนกาซาและไตรมาสเมื่อศึกอิสราเอลอิหร่านเปิดฉากกระแสคลื่นอพยพกระหึ่มอีกแม้ว่าน่านฟ้าอิสราเอลจะปิดนะคะ แต่ก็พากันหนีลงเรือโดยสารหรือเรือสำราญแพงก็ยอมจ่ายนะ แม้จะยังไม่มีรายงานตัวเลขของผู้อพยพหนีภัยอย่างเป็นทางการจากอิสราเอลนะ แต่กระแสการหนีทหาร การหอบเงินหนีจากภัยสงครามมันปิดสื่ออิสราเอลด้วยกันไม่มิดค่ะสำนักข่าวท้องถิ่นของอิสราเอลรายงานว่าตอนนี้มีกิจกรรมออนไลน์เพิ่มขึ้นในหมู่คนอิสราเอลที่ยังอยู่ในประเทศอิสราเอลในช่วงแรกนั้นสาเหตุมาจากการหลบหนีในช่วงสงครามหรือมีอุปสรรคทางเทคนิคในการเดินทางกลับคือติดเนื่องจากเขาปิดน่านฟ้าแต่นับวันมีแนวโน้มจะไม่กลับอาจเพ่นเพิ่มเติมดูจากรัฐโฆษณาให้ผู้ตั้งถิ่นฐานอิสราเอลกลับไปทางเหนือนะคะให้กลับบ้านกลับไปนิคมเพราะว่ามีการหยุดยิงลงนามหยุดยิงกับเลบานอนแล้วแต่ปรากฏว่าน้อยคนนักจะยอมกลับไปทางเหนือนะคะเพราะว่าอิสราเอลยังคงถล่มภาคใต้เลบานอนไม่เลิกและฮิสบุลลอฮ์ก็ขยับแล้วคือพวกเขายังเข็ดขยาดกับฮิสบุลลอฮ์ไม่หายและมั่นใจว่าจะกลับมาสู้อีกเลยไม่มีใครยอมกลับไปทางเหนือนะคะตามข้อมูลของวิกิพีเดียอิสราเอลผู้ตั้งถิ่นฐานนั้นมีประชากรในแผ่นดินนี้อยู่ 1,250,000 คนกว่าๆนะคะหากดูตามตัวเลขก็แสดงว่าเพ่นออกนอกประเทศไปแล้วกว่า 500,000 นี่เกือบ1 ใน 3 เชียวนะคะที่สำคัญหอบเงินไปด้วยประเมินไม่ยากเลยค่ะการที่คนอิสราเอลฐานะดีจะไม่กลับประเทศบ้างหรือย้ายไปปักหลักต่างประเทศถาวรบ้าง มันบ่งบอกชัดเขารู้แก้วค่ะเขาเป็นนกรู้ว่าศึกใหญ่จะมาถึงอีกไม่นานแต่มันส่งผลกระทบนะคะต่อประเทศที่ชาวยิวอพยพฐานะดีเหล่านี้ไปปักหมุดหมายใหม่ล่าสุดไซปรัสเอาแล้วค่ะคนไซปรัสไม่ทนพฤติกรรมกว้านซื้อที่ดินทั่วเกาะจับจองธุรกิจแข่งคนพื้นที่แล้วก็สร้างชุมชนปิดเหมือนนิคมสร้างโบสถ์สร้างสถาบันศาสนา งานนี้พรรคใหญ่ของรัฐบาลลุยเองประกาศต่อต้านภัยความมั่นคงรูปแบบใหม่มันเป็นยังไงนะคะสื่ออิสราเอลเนี่ยเขาพาดหัวว่าเกิดกระแสต่อต้านเชื้อชาติยิวดุดันขึ้นในไซปรัสแล้ว เขาอ้างแบบนี้ตลอดนะคะว่าหากมีการชุมนุมต่อต้านชาวยิวที่ไปลุกล้ำไปแทรกซึมหรือมีปัญหากับต่างประเทศแม้แต่เรื่องอาชญากรรมก็หาว่าเป็นการต่อต้านเชื้อชาติจริงๆไม่มีใครต่อต้านเชื้อชาติยิวหรือเหยียดคนยิวนะคะมันไม่เหมือนกับที่อิสราเอลทั้งหยามหมิ่นทั้งโหดร้ายต่อชาวปาเลสไตน์เลยแต่เขาต่อต้านเนี่ยส่วนใหญ่เขาต่อต้านพฤติกรรมแทรกซึมที่เป็นภัยความมั่นคงของชาตินะคะมันผิดปกติในการประชุมพรรคเอเคลซึ่งเป็นพรรคใหญ่อันดับ2ของไซปรัสเมื่อเร็วๆนี้เองเลขาธิการสเตฟานอฟ สเตฟาโนกล่าวว่าการที่ชาวอิสราเอลซื้อที่ดินใกล้โครงสร้างพื้นฐานสำคัญและพื้นที่อ่อนไหวทางยุทธศาสตร์ของประเทศเนี่ยอันนี้ถือเป็นภัยคุกคามระดับชาติที่ร้ายแรงเขาเตือนถึงแผนงานเกตโต้ของอิสราเอลนะคะเนี่ยไปเปิดแผนปฏิบัติการอีกแล้วชื่อแผนเกตโต้กำลังก่อตัวขึ้นในไซปรัสอันเนื่องมาจากการโฆษณาชวนเชื่อให้ขายทรัพย์สินให้กับผู้ตั้งถิ่นฐานอิสราเอลอ้างถึงโรงเรียนและศาสนสถานชาวยิวไซออน ว่านี่แหละคือส่วนหนึ่งของกลยุทธ์การขยายตัวเลขาธิการพรรคเอเคล พูดชัดค่ะเขาบอกว่าพวกเขากำลังยึดประเทศไปจากเราและก็เตือนว่าการหลั่งไหลเข้ามาของผู้ซื้อชาวอิสราเอลนั้นสะท้อนถึงรูปแบบที่เห็นในดินแดนปาเลสไตน์ที่ถูกยึดครองเขาบอกว่าดูตัวอย่างที่ปาเลสไตน์สิมาขออาศัยสุดท้ายยึดบ้านเมืองไล่เจ้าของบ้านสเตฟาโนยังกล่าวถึงการซื้อขายว่านี่เป็นส่วนหนึ่งของแผนกว้างที่จะนำไปสู่การจัดตั้งนิคมสถาบันทางศาสนาและเพิ่มการควบคุมทางเศรษฐกิจของอิสราเอลต่อไซปรัสเขาวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลไซปรัสนะ ว่าล้มเหลวในการแก้ปัญหาและเรียกร้องให้มีการควบคุมดูแลที่เข้มงวดยิ่งขึ้นเกี่ยวกับการทำธุรกรรมซื้ออสังหาริมทรัพย์ต่างประเทศ ในประเทศไซปรัสทำนองเดียวกันค่ะ นักวิเคราะห์ชาวไซปรัสคนอื่นๆออกมาเตือนกันระงม การซื้ออสังหาริมทรัพย์อย่างต่อเนื่องของชาวอิสราเอลนี้ จะก่อให้เกิดภัยคุกคามต่ออำนาจอธิปไตยของไซปรัสในอนาคต และนำไปสู่ภาวะเศรษฐกิจตกต่ำได้ในที่สุด นั่นก็คือมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญในการที่จะเกิดเหตุเหล่านี้ เขามองว่ามันคือแผนการใหญ่เหมือนกับที่ทำในปาเลสไตน์จริงหรือไม่คอยติดตามดูนะคะ ก็เก็บมาพิจารณา เอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำไซปรัสโอเรน อาโลนิกออกมาประณามกระแสการต่อต้านอิสราเอลของชาวไซปรัส บอกว่านี่คือคำต่อต้านชาวยิว เป็นวาทกรรมสาธารณะที่เกลียดชังชาวยิวของไซปรัส แล้วก็สเตฟานูเขาตอบโต้ค่ะ สเตฟานีปกป้องจุดยืนของพรรคเน้นย้ำว่าการวิพากษ์วิจารณ์นโยบายอิสราเอลนั้นไม่ถือเป็นการต่อต้านชาวยิว อิสราเอลนั้นไม่เคยยอมทนต่อการวิพากษ์วิจารณ์ใดๆจากคนอื่น และก็ต้องการควบคุมทุกอย่าง อิสราเอลกำลังแย่งชิงอำนาจและสิทธิของชาวปาเลสไตน์ โดยก่อสงครามล้างเผ่าพันธุ์ในฉนวนกาซา เป็นการละเมิดกฎหมายทุกฉบับ ตัวเลขอย่างเป็นทางการนะคะประมาณการว่าชาวอิสราเอลอยู่ในไซปรัสถาวรที่ลงทะเบียนแล้ว 2,500 คน แต่ผู้เชี่ยวชาญเขาเชื่อว่า ตัวเลขจริงมันน่าจะถึง 12,000 ถึง 15,000 ไปแล้ว เพราะว่าคนอิสราเอลมักเดินทางเข้าประเทศใช้หนังสือเดินทางของยุโรปเพราะเขามี2สัญชาติเขามีพาสปอร์ต2ใบจงใจปกปิดชาติต้นทางจากอิสราเอล สิ่งเหล่านี้ก็กำลังเกิดขึ้นในประเทศไทยนะคะ ไม่ใช่แค่ที่ปาย แต่ยังมีอีกหลายที่ในเมืองไทย เรื่องแบบนี้ฝ่ายความมั่นคงของไทยจะเพิกเฉยหรือประมาทไม่ได้นะคะ เมื่อคลื่นสงครามใหญ่กำลังขยายขอบเขตอยู่ในทั่วโลก ทั้งยุโรป ตะวันออกกลาง และเอเชียแปซิฟิกใกล้บ้านเราค่ะ